กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าเพลิโอปะทะไอโซณตอนนี้การต่อสู้ของชิออนกับทิสซันก็ได้จบลงท่ามกลางเสียงเชียร์การต่อสู้อย่างดุเดือดในตอนนี้เสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา ชิออนต่อสู้ในเวทีสุดท้ายได้อย่างดุเดือดบ้าคลั่งแต่ว่าถึงแบบนั้นและวาระสุดท้ายทันทิสก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ครับแล้วจากนั้นตัวของชิออนที่กำลังเดินมาจากสนามเนี่ยตัวเขาก็ได้ใช้มือปาดน้ำตา แล้วจากนั้นตัวของดอนนี่เนี่ยก็เดินไปนี่โอเคเปล่าชิออนส่วนเพอร์ซี่ที่เดินมาแนบข้างเนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกัน นี่นายบาดเจ็บตรงไหนไหมแล้วจากนั้นตัวของชิออนเนี่ยก็ได้เงยหน้ามาพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้น อืมในตอนนี้ใจฉันข้างในใจฉันเจ้าชายทิสซันเขาคงจะลืมฉันไปหมดแล้วแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเขาก็ยังปกป้องฉันอยู่ดีแต่ว่าฉันรู้ว่าในความทรงจำลึกๆของเขามันก็คงจะมีฉันอยู่บ้างสิ้นสุดคำพูดโคตรเบียวนั้นตัวของแอนที่ได้ฟังน่ะถึงเหงื่อตกเอ่อส่วนนาซีนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกันจะว่าไปแล้วในความทรงจำถึงแม้จะหายไปแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วทิสซันก็ยังเป็นคนใจดีเหมือนเดิมแหละนะ ส่วนดอนนี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดออกมา กันแน่ละหมอนั่นความคิดเหมือนเดิมเป๊ะแล้วจากนั้นภาพของงะก็ได้ตัดมาหาทันทิสตัวเขาตอนนี้เนี่ยกำลังแงนหาไอโซ หืม จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้ที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอแล้วจากนั้นทันทิสเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นมาไอโซคือว่าฉันชนะแล้ว อะเอ๋ ไอโซเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยเอลลินที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้ตกใจเล็กน้อยเอ่อคือว่าเขาเริ่มสลบตอนที่คุณเริ่มต่อสู้นะครับจากนั้นตัวของทันทิสก็ได้พูดออกมาไม่นะฉันขอโทษแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนายสองคนเนี่ยเป็นคนดีชะมัดว่าแต่ถ้าเกิดฉันมีโอกาสในการตอบแทนแล้วก็ฉันจะหาจังหวะนะเอลลินที่เห็นแบบนั้นตัวเขาก็ได้คิดในใจ จะว่าไปแล้วกลุ่มของดอนนี่เคยบอกเราแล้วว่าเจ้าชายทิสซันสูญเสียความทรงจำงั้นสินะแต่วินาทีนั้นตัวของบรูคเนี่ยก็ได้หันมามองเจ้าชายทิสซันเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเจ้าชายทิสซันไม่ใช่เหรอสิ้นสุดคำพูดนั้นทำให้ทันทิสเนี่ยเถองง เจ้าชายฉันนั่นเหรอจากนั้นบรูคก็ได้พูดต่ออ๋อใช่เลยครับพอดีว่ากับผมเนี่ยเคยไปที่เลโอเน็ตรอบหนึ่งเพื่อไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดในการครบรอบสิบปีของคุณที่พระราชวังด้วยพูดตามตรงว่าในตอนนั้นที่ผมไปเพราะว่าผมอยากเจอสุดยอดตำนานเจ็ดบาปที่ในตอนนั้นพวกเขาไปกันครบแต่ว่าและขณะที่ทันทิศกำลังฟังอยู่ทันทิศเนี่ยก็ได้คิด เลโอเน็ตตำนานเจ็ดบาปมันคืออะไรแล้วจากนั้นบุ๊กก็ได้พูดต่อมันเป็นภาพที่เหล่าเด็กชายเรียกได้ว่าต้องตื่นเต้นแบบสุดๆในจังหวะนั้นเองเอลลินเนี่ยก็ได้ใช้ศอกกระแทกบุ๊กเพื่อให้บุ๊กหยุดพูดแล้วจากนั้นตัวของเอลลินเนี่ยก็ได้พยายามในการรัดคอบุ๊กนี่แกโง่ไปแล้วหรอพวกเราได้รับคำเตือนว่าอย่าทำให้เจ้าชายทิสซันไม่พอใจดังนั้นแล้วถ้าเกิดเขาระแวงพวกเราทุกคนขึ้นมาแล้วก็แต่แล้วในจังหวะนั้นไอโซเนี่ยก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาทันทิสและเหมือนในจังหวะเดียวกันเองเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมาและในตอนนี้ก็เข้าสู่รอบแรกคู่สุดท้ายของสายบีการต่อสู้ระหว่างเพลิโอปะทะกับไอโซ สิ้นสุดคำพูดโฆษกนั้นทันทิสเนี่ยก็ได้มองไปหาไอโซที่สนาม คนคนนั้นคือไอโซคนที่สองเหรอทำไมกันนะทำไมใจของเราถึงได้บอกว่าเธอนั้นคือไอโซขณะที่ทันทิสกำลังคิดตัวของไอโซข้างทิสซันเนี่ยก็ได้รู้สึกป่วย <coughs> ทำให้ในตอนนี้ทันทิสเนี่ยก็ได้หันไปดู นี่เธอรู้สึกยังไงบ้างนะส่วนเนลลินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วฉันมีเพื่อนเป็นหมออยู่ที่นี่ด้วยถ้าเกิดนายไม่ว่าอะไรทันทิสที่ได้ฟังนั้นก็ได้ตอบรับอ่ะใช่งั้นแล้วฉันคิดว่าพาเธอไปที่เงียบกว่านี้น่าจะดีกว่าแล้วจากนั้นก็ได้ตามมาที่การต่อสู้ การต่อสู้เริ่มต้นได้แล้วจากนั้นเสียงเพลิโอก็ได้พูดออกมา บอกตามตรงไอโซตัวฉันไม่ได้คิดเลยว่าฉันจะมาต่อสู้กับเธอเพราะฉะนั้นแล้วฝั่งเราไม่ว่าใครจะชนะมันก็เหมือนกันและเธอจะยังไงเพราะว่าถ้าเกิดตัวเธอไม่พร้อมจะสู้กับเจ้าชายทิสซันแล้วก็เธอก็สามารถยอมแพ้ได้เลยฉันจะเป็นคนจัดการเองไอโซที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับ ตัวฉันเองไม่แน่ใจว่าฉันน่ะพร้อมในการต่อสู้กับเจ้าชายทิสซันหรือยังนอกจากนั้นแล้วตัวฉันเองก็ยังมีคำถามที่ยังคาใจว่าความทรงจำเจ้าชายทิสซันน่ะจะสามารถกลับมาได้ไหมและพวกเราควรทำยังไงเหมือนขณะที่สองคนนี้นั้นกำลังคุยกันอยู่ตัวของคนดูตอนนี้เนี่ยก็เริ่มโวยวายไอ้ยืนคุยอาภาษาอะไรวะสู้ได้แล้วเว้ยแล้วจากนั้นเพลิโอเนี่ยก็ได้พูดต่อถ้าอย่างนั้นเลยอย่างน้อยฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยควรแซงทำเป็นต่อสู้กันหน่อยมันจะได้แลดูเนียนนะสิ้นคำพูดทั้งของเพลิโอตัวของไอโซเนี่ยก็ได้หันไปหาทันทิสข้างสนาม ไม่นะเขาคนนั้นอยู่ใกล้กันเกินเหมือนนะตอนนี้ทันทิสกำลังแบกร่างไอโซอีกคนหนึ่งอยู่ทำให้ในตอนนี้ตัวของไอโซที่กำลังต่อสู้เนี่ยก็ได้พูดออกมาหยุดนะหยุดมันนะวินาทีนั้นเองพลังระเบิดของไอโซเนี่ยก็ได้พ่นออกมาทั่วร่างกายทำให้ในตอนนี้ตัวของเพลิโอที่ได้เห็นเนี่ยถึงก็ตกใจฮะจะให้หยุดอะไรงั้นเหรอสิ้นคำพูดนั้นรอบกายของไอโซเนี่ยก็ได้ระเบิดรอบตัว <laughs> ทำให้ในตอนนี้ทุกคนเนี่ยต่างตกใจเฮ้ยไอโซแม่งเอาจริงแล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมาระเบิดขนาดยักษ์ขนาดนี้เป็นการเคลื่อนที่ในการโจมตีครั้งแรกของไอโซ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาไอโซเออคือว่าเพลิโอคือว่าสิ้นสุดคำพูดนั้นเพลิโอตอนนี้ไม่ทันชักดาบตัวเขาก็ได้พูดออกมาจัดหนักจัดเต็มกันเลย เออฉันขอยอมแพ้ในการแข่งไอโซที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมาเพลิโอคือว่าแล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมาเพลิโอตัดสินใจยอมแพ้ในการแข่งการแข่งในครั้งนี้ชัยชนะตกเป็นของไอโซ ซึ่งแน่นอนแหล้วว่าเหล่าคนดูก็ไม่พอใจเพราะเหมือนการล้มมวยจนเกินไปแล้วจากนั้นเสียงไอโซก็ได้พูดออกมาคือว่าฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นเพลิโอที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยไม่ค่อยแคร์อะไรอืมคิดว่านั่นนะคือคำตอบของเธอก็แล้วกันถ้าไงคราวหน้าคราวหลังเนี่ยเธอลองทุ่มความรู้สึกนี้ใส่เขาดูบ้างก็แล้วกันนะและก็อย่าเอาฉันไปเป็นคู่ระบายความรักให้กับเธอแล้วจากนั้นเพลิโอก็เริ่มหาคนดู พวกแกน่ะหุบปากกันได้แล้ว ฉันยอมแพ้แล้ว จากนั้นบุ๊กก็ได้พูดออกมา คือเพลิโออย่างน้อยนายก็ควรจะโชว์อะไรสักหน่อยให้มันรู้สึกสนุกสิ เพลิโอที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้สวนกลับไปเลย โถไอคนตกรอบแรก แล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา และในตอนนี้เราก็ได้ถึงแปด Gladiator ในการเข้าสู่รอบ สอง เพราะฉะนั้นเราจะแสดงแต่ละคนให้ดูว่าใครต้องสู้กับใครบ้าง เริ่มจากการต่อสู้สาย เอ คู่แรก ได้แก่เพอร์ซิวัลปะทะกับมิสซรีแพ็กเกจ การต่อสู้ของสาย เอ คู่ที่ สอง นาซีปะทะกับดิออด้าและการต่อสู้ของสาย บี คู่แรกกาเวนปะทะกับบาลินส่วนการต่อสู้ของสาย บี คู่ที่สองชานชิตปะทะกับไอโซ การต่อสู้จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพักผ่อนกันอย่างให้สนุกสนานในคืนนี้ครับเราแกดิเอเตอร์ แล้วจากนั้นก็เริ่มแยกย้ายตัวของเพลิโอเนี่ยก็เดินมาหากัปตันเฮาเซอร์ กัปตันคือว่าในตอนนี้คุณยังโอเคอยู่ไหมเฮาเซอร์ก็ได้ตอบกลับอ่าเพอร์ซิวัลช่วยรักษาฉันไว้แล้ว แต่ว่าถึงแบบนั้นลองดูพวกเราสิ พวกเราเป็นผู้นำแท้ๆแต่ว่าดันกลับตกรอบในรอบแรกเนี่ย เพลิโอที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับ ก็อย่างที่คุณว่า แล้วจากนั้นตัวของกัปตันเฮาเซอร์ก็ได้พูดต่อ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วทำไมนายถึงยอมให้ ไอโซผ่านเข้ารอบเหรอ เพลิโอเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เพราะว่ายังไงซะไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเธอเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าชายทิสซันได้อยู่ดี แต่ว่าคำถามเลยคือ พวกเราจะสามารถกู้คืนความทรงจำของเจ้าชายทิสซันได้ไหม และถ้าเกิดเทียบมันกับโอกาสที่มีโอกาสในการฟื้นฟูมากที่สุด ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเธอนั่นแหละที่ควรลองลงพนันดู อย่างน้อยมันก็น่าจะมีความน่าจะเป็นมากกว่าผมอยู่แล้ว จะบอกว่าไงดี ในพลังแห่งความรักมั้ง แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาตัวของนาซีนที่รักษาไอโซอีกคนหนึ่งอ่ะจะว่าไปแล้วในตอนนี้นะฉันคิดว่าร่างกายเธอน่าจะดีขึ้นแล้ว แล้วจากนั้นไอโซอีกคนนึงเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา ขอบคุณมากนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วในตอนนี้ จากนั้นทันทิสเนี่ยก็ได้มาหาเพอร์ซิวัล คือว่าโทษทีที่ก่อนหน้านั้นตัวฉันอาจจะมองตัวนายผิดไป ดังนั้นเราก็เลยมีปฏิกิริยาแย่กลับไปบ้างนะ เพอร์ซี่ที่ได้ฟังนั้นก็ได้ตอบกลับ อ่ะตัวนายไม่ต้องคิดมากหรอก และจากนั้นทันทิสก็ได้พูดกลับมา ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณมาก พวกเราต้องไปก่อนละ ซึ่งเมื่อทันทีที่จากไปดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่มีอะไรน่ากังวล ตัวฉันดีใจที่ได้พูดแบบนั้น แล้วจากนั้นแอนเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่นายดีใจอะไรไม่ทราบยะ และจากนั้นดอนนี่ก็ได้พูดต่อ นี่แล้วเธอจะมาตะโกนใส่ฉันเพื่อเอ็ดลินหรือเปล่าที่พาเขามาน่ะ แล้วจากนั้นเอ็ดลินก็ได้พูดกับทีนี้เราไม่ต้องมาชี้ฉัน แล้วจากนั้นแอนก็ได้พูดต่อ พวกนายเนี่ยต้องการอะไรกันแน่จากฉันเนี่ย การที่พวกนายพามาแบบนี้นายไม่คิดบ้างหรอว่าไอโซจะรู้สึกยังไง แล้วจากนั้นไอโซก็ได้พูดออกมา คือว่าไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดของพวกเขาสักหน่อย แล้วจากนั้นแอนก็ได้พูดต่อ และก็ยังมาให้เขารักษาอีก และถ้าเกิดดูจากสภาพของเธอในตะกี้เลยคือตัวเธอแค่เหนื่อยเท่านั้น จากนั้นชิออนเนี่ยก็ได้พูดเสริมเข้ามา ใช่ ฉันก็คิดว่าแบบนั้น แล้วจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมา นี่นายจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอนาซีน แล้วจากนั้นนาซีนก็ได้พูดออกมา อืม คือว่าการพักผ่อนน่าจะเป็นวิธีดีที่สุดสำหรับการรักษาความเหนื่อยล้า แต่ว่า แล้วจากนั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา จะว่าไปในตอนนี้ไร้ข้อสงสัยแล้วงั้นสินะ จากการเหล่านั้นฉันคิดว่าการเหนื่อยล้าของเธอนั้นน่าจะเกิดจากการใช้พลังเวทมนต์ที่มหาศาล จากนั้นทันทิตก็ได้พูดออกมา พวกเขาน่ะแลดูใจดีจังเลยว่าไหม ไอโซก็ได้ตอบกลับ อืม ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าถึงแบบนั้นตัวนายต้องสัญญากับฉันก่อนนะว่านายน่ะจะไม่สู้อย่างนั้นอีกแล้วนะทันทิส ทันทิสนั้นก็ได้ขานรับ อืม ฉันรู้แล้วไอโซ ทำให้ในตอนนี้ไอโซดีใจมาก อ่า แล้วจากนั้นตัวของทันทิสก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วไอโซ ตัวฉันน่ะเป็นใครกันแน่ และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้จบลงไป ผมลงตรงเวลาเป๊ะเป๊ะปะเป๊ะโปปะปูปี โอเคนะฮะ คน donate ในเดือนนี้นะฮะ ก็เริ่มต้นจากศูนย์บาทเนี่ยผม ก็สามารถ donate กันมาได้นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับเดือนมีนาคม เป็นเดือนที่มี สามสิบเอ็ด วันยาวนานไร้ซึ่งวันหยุด โอ้โห นักเรียนก็เกลียดคนทำงานก็เกลียดผมก็เกลียดเช่นกัน แม่ง เอ้ย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ